สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Abico เกมมั่ว ใน
นะอย่าเพิ่งนะ
Thunder tier one เอสอัดอัดคลิปด้วยแล้วแนวเล่นมั่วเล่นซั่ว
หนึ่งตัวอย่าเพิ่งนะ
หนึ่งคนครับ
เจอเจอตัวเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สองตัว ถ้ามึงจะโง่ขนาดนี้นะ
อย่านะบางทีมันก็ฉลาดนะ
พี่ไปไหนอ่ะ
อ้าวไม่ได้โทษโทษโทษ
ระวังระวังอย่าเพิ่ง cover ก่อน cover ก่อนตรงนี้จะมีตัวเดินมา กด space bar cover นะฮะ
ทำไงนะ
space bar เข้าเข้าใกล้เข้าใกล้ที่กำบังแล้ว space bar cover
อ๋อ
เรายิงหลอดไฟให้แตกได้
โอเคมั่วเลย
ตัวมีตัวรู้ตัวเบาเบาเบา
มาแล้ว
เห็นได้ไงว่าผมยังไม่เห็นเลย
ไม่ไม่มันอยู่นอก
นั่นแดงแดง
มันอยู่นอกรัศมีการมองเห็นของเรา
อ๋อ
คือถ้าเรา interact อะไรไปอ่ะมันจะ คืออย่าเพิ่งยิงหลอดไฟถ้างั้น
โอ้โอ้นี่นี่บนเรือขอยิงได้ไหมเนี่ย ไปละ
เดี๋ยวตรงตรงข้างๆตรงตรงโกดังยังมีอยู่ เคลียร์สองตัว
ตามอยู่ครับตามอยู่
มีตัวหนึง ร่วง สร้างเงาก่อนสร้างเงาให้ตัวเองก่อน อ่าตามศพของศัตรูอะครับกด F เพื่อค้นหาได้นะ
เนี่ย ยัง
จริงๆจริงๆถ้าเราจะมาแบบ stealth อ่ะเราเราเล่นแบบเก็บศพเก็บศพได้เหมือนกัน
อ้าวเหรอ
ใช่ ยิงค่อยๆค่อยๆยิงก็คือไปแบกไปแบกศพศัตรูได้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไงเก็บศพ
อ้าวเฮ้ยมันขึ้นยังไงต่อวะเนี่ย
มีทางขึ้นทางเดียวมีทางขึ้นทางเดียวพี่
บันไดอยู่นี่พี่
เอานะซ้ายขวาหน้าหลัง
อ๋อขึ้นได้ข้อเดียว
เบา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 อย่าเพิ่งนะอย่ายิงนะตอนนั้นอย่ายิงนะ
อ่ะเราไปเคลียร์ในในเรือก่อนไหม
หนึ่งตัวร่วง เบานะเบานะ มันจะมีตัวเดินมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว standby หลบมุมไว้ก่อน
แล้วเข้าไปในเรือเข้าไงวะเนี่ย
<laughs> ยืนชน เดี๋ยวมันมีบันไดขึ้นหรือเปล่าพี่
เนี่ยข้างบนเนี่ย
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ข้างบน ได้ในในใน
โอ้วิ่งวิ่งมาเต็มเลยมาแล้ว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 
ตัวตัว ตัววิ่งตัววิ่ง
เดี๋ยวตัวแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อย ไปบุกบุกบุก
ระวังระวัง
มาแล้วมาแล้ว
ร่วงหนึ่ง ระวังยิงเพื่อน
ผมผมดักทางออก มาละมาละ
เฮ้ยมีชั้นล่างอีกอ่ะ
มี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 ชั้นมี engine room อีก ตายอีกหนึ่ง ปิดไฟก่อน
กด N ใช่ไหม
เบาเบาเบา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเอกสาร เนี่ยโดนยิงนัดเดียวจะตายเลยเนี่ย เดี๋ยวฮิวอยู่ฮิวอยู่
อ๋อเรามาเอาเอกสารใช่ไหมเนี่ย
มันจะมีเอกสาร
เฮ้ยใครอ่ะ
ระวังระวังระวัง ผมขึ้นมาชั้นดาดฟ้าเอ้ยชั้นสะพานเดินเรือ
ไปไหนพี่นำเลย
ไม่รู้นะ
สะพานสะพานเดินเรือไม่มีอะไร
เอาแล้วเราไปข้างล่างหรือไปทางไหนอ่ะ
ต้องต้องต้องลงต้องลง engine room ครับ เดี๋ยวนะ
เปิดไปไงวะเนี่ย
เดี๋ยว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 ผมกำลังลงไปชั้นล่าง มีตัวมีตัว
เอาคุณโอมเข้าไป ข้างล่างเนี่ยเหรอ
ระวังนะมีตัวนะมีตัววิ่งไปทางพวกคุณสองคนนะ
พี่ดูหน้าไปผมดูหลังเอง
เออเออเออโอเค
เคลียร์
เอาเหี้ยตรงไหนวะเนี่ย
พี่เข้าไปพี่เข้า
อย่างไก่อ่ะ เอออยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ไปมาแล้วมาแล้วมันได้ยินเสียงแล้ว
เอ้ยลงทางไหนวะ
เข้าไงวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยล่วงว้า
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เบาเบาเบา เดี๋ยวผมเจอทางลงแล้ว
ผมเจอ
โอ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ย
ผมอยู่ใน engine ไหนเหี้ยมันอยู่ในนั้นอะ ไก่
อยู่ใน
มันผมผมโดนหลังเข้าอยู่
ล้มเลย เออผมไม่ได้กดกำบังก็ต้องกด spacebar ใช่ไหมเนี่ยบอกแล้วนี่ไง
spacebar มันจะมันมัน
แต่
อาวิโก้เกม
ไปปิดกำแพง
บางที
มั่วไม่ใช่เกมเมอร์นะ ไอ้สัส
<laughs>
เล่นมั่วเล่นซั่วที่หายเลยเยอะ
โอ้วิ่งลงไปเต็มเลยอะ
Spawn not available อ๋อคือตายตายเลย
ตายแล้วจบ
เล่นน้อยคอยนาน
<laughs>
แต่มันอยู่บนดาดฟ้าก็เยอะอยู่นะ ไปวิ่งกันคึกเลย
เยอะเยอะเยอะ
พี่เอปิงศูนย์เลยอะดูดิ
ดูไงอ่ะ
น่ามันขึ้นปิงศูนย์
มันตายแล้ว <laughs> มันช่วยมีปิงอะไรนะ
หากระสุนก่อน เอ้ย
เออ
อืมมองไม่เห็น
โดนเหรอ
ใช่
โดน ไปเอาไม
เอาตายอ่ะเอามา
่ เรดี
ไม่ไม่
เอามา restart ไว้แล้วเอ้ย
้ <laughs>
อย่างไก่แล้ว
เอ้ย
คือมันย่องมาเงียบๆได้
อ่าเราเราเราไปแบบเงียบใช่ไหม
เราไปเรา
เฮ้ยเฮ้ยใครพูดอะไรวะ
กดผิดผมกดผิดผมกดผิด
อ๋อตกใจนึกว่าแม่งเห็นเรา
อ่าผมผมเล็งตัวซ้ายผมเล็งตัวซ้ายได้เล็งตัวขวาให้ผมยิง
เดี๋ยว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  อ่าขวาผมขวาอ้าวยิงเลยนะหนึ่งสองสาม
โอเคครับ โอเค
พวกนี้ใช้ปืนพกทั้งนั้นเลยนี่หว่า
ใช่ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งยิงตรงนี้อย่าเพิ่งยิงนะ
มาไปก่อน
หลบหลบอยู่ หลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง
เห็นมันอยู่บนเรืออะไรเงี้ยอยู่ด้านขวา
ใช่ใช่มันจะมีเดี๋ยวมันจะมีตัวเดินมาตรงนี้อีก เดี๋ยวเราหลบเราหลบมุมทางนี้ได้อยู่
เดี๋ยวกดกดเล็งตลอดเวลาผมอะ
สองตัวมันจะมีอยู่ตรงนี้สองตัว
ยิงไฟไหม
หรือตัวเดียว ถ้ายิงไฟเดี๋ยวมันจะรู้นี่นี่ตัวหนึ่งมีตรงนี้ตัวนึง
อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงตัวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงตัวเดินนะอย่าเพิ่งยิงตัวเดิน
มาทางขวามาแล้ว ยิงได้เลยนะ ไป
โอ้ยมีตัวปืนลั่นในเวนเอ้ย
อุ้ย
โอเคตัวตรงเคนร่วง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่มีใครรู้ตัว
ข้างบนยัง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 โอเค
ข้างบนยัง
แต่ยังไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ อืม
เรียบร้อย
เคลียร์ข้างบนก่อน
พี่เอขึ้นมาพี่เอขึ้นมา
เคลียร์ดาดฟ้าเรือก่อนทั้งนั้นอะ
มาก่อน
เอ้ยหลังตัดเอ้ยท้ายเรือเข้า เดี๋ยวดักดักท้ายเรือก่อน
อะไรนะ
เยอะเยอะ
เยอะ
โอเค
ท้ายเรืออยู่กันบานเลยมั้งเนี่ย
นั่น
ลงในดงตีน ทำไงเนี่ย
อืมตามอยู่ตามซ้อนเพื่อนที่ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปได้ไง
มันมีทางลง engine room ว่ะ
ตามแล้ว อยู่ใต้ใต้ใน engine room ใช่ไหม
ผมก็
หึ
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
อยู่ข้างบนข้างบน
พี่เอดักตอนนั้นพี่เอดักตอนนั้นนะพี่เอดักตอนนั้นนะ
โอเค floppy disk หลักฐาน
อ๋อ mission object แล้ว complete แล้วไป ไปไหนต่อ
ยัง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 
อ้าว ก็เนี่ยมันขึ้น
อ๋อ
object complete
มันยังมีมีเออเออพี่หลังหลังหลังพี่อ่ะหลังพี่เลย
หลังหลังมาหลังเข้า อีกตัวนึง ฝั่งนึง หลังเข้า ไม่เจอตัวที่ใช้ เอ เค มั้งเลยวะ
มีมียังมีคนพูดอยู่นะ you can hide from
อันนี้มันไอเนี่ย
come out your bastard น่าจะชั้นบนนะ
ชั้นบนชั้นบน
ไม่หรือวิทยุวะ
ไม่ไม่ชั้นบนแล้วชั้นบนแล้ว
คนพี่
ระวังหลังนะระวังทางหลังนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมดูหลังให้
ผมคอยซ้อน
ไปไปใช่ไหม ยุทธวิธีทหาร
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ้าวห้องนี้เคลียร์
บดดุกดุกอะ
ทำยา
เออทิวก่อนมัน
ในห้องส้วมบอกเลย
โดนยิงนิดเดียวส้มเลยเลือด
ก่อนอยู่ก่อน
เอ้ห้องหลักฐานมันอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนวะเดี๋ยว
โอ้แล้ว นั่นแหละเออนั่นแหละโอ้มาเลย
โอ้โหมาเลยมาเลยมาเลย พี่เข้าทางโน้นพี่เข้าทางโน้นเข้าเลย พี่ ดีครับดี
ไป หมด
มีมีตัว
โน้นโน้นโน้น
ไม่มีมี
มีตัว
อีกห้องหนึง
มาอีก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 มาเอาผลไอ้เหี้ย
หลบไปค้นค้นหลักฐานก่อนมันจะมีตัวอยู่ตัวหนึ่ง จริงๆมันมีตัวให้จับเป็นนะแต่เราข้ามไปแล้ว เดี๋ยวผมหาหลักฐาน
สองมาแล้ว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 มันมาแล้ว
ส่วนนี้ใช้มาคารอฟ
ไม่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 คุณอม
มา มีแต่ตัวใช้มาคารอฟทั้งนั้นเลยเว้ย
เราต้องขึ้นข้างบนปะ
ขึ้นข้างบนก็เป็นอีกชั้นหนึ่งสะพานเดินเรือแต่อันนี้หลักฐานเรายังหาไม่หมดมัน มีอีกอะเดี๋ยว
เออมันต้องอยู่กับไอ้สามสี่ตัวนี่ดิ
มีตัวมีตัวมีตัว
มา แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาคุณโอม
อีกตัวหนึ่งยังรอดอยู่
ไป มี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 ในส้วมในส้วมในส้วม มาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
บอบอบอ friendly fire เกมนี้มัน friendly fire ได้นะ
โอ้ยยิงตูด
ไม่ไม่มันยิงมันยิงมันโดนคุณโอมโดนยิง
มันยิงผมมันยิงผม
เออ
อู้อีเด้อ
เออห้องนี้ไม่มีหลักฐาน
คุณว่าอยู่ในอยู่ในนี้เปล่า
เจอหลักฐานแล้วอู้อู้สองตัวสองตัวสองตัว
เหี้ยอยู่ไหนวะ
โอเคสองตัวเคลียร์ อีกตัวหนึ่ง
อีกมี
เสียงมาจากข้างหลัง
ไอ้ห่า
นี่นี่ ตายตายตาย
Fail
เฮ้ยเนี่ย
Object fail
เฮ้ยทำไม Object Fail อ๋อผมฆ่าไอ้ตัวนี้เหรอ
ที่ยิง มันนะ
ใช่คือต้องกด control ให้มัน surrender ให้มันยอมแพ้
Control เหรอ
ไปไปไป คือถ้าเจอเจอเจอศัตรูที่ให้จับเป็นนะเราต้องกด control ขู่มันครับ โอเคมามามาทางนี้ก็ได้มาทางหลังไอ้ท้ายเรือ จริงๆมันต้องจับไอ้ตัวนั้นน่ะ
เอาเหรอ
ต้องจับไอ้
ผมมันยิงแหลกเลยเฮีย
ต้องจับไอ้ตัวนั้นด้วย
ผ่านผ่านผ่านโทษโทษโทษผมไม่รู้
เออ อันนี้ปืนมือปืนปืนไวปืนไว
ยิงแม่งแหลกลานเลยกู
มาทางนี้ทางนี้ มีตัวขวา อ่ะ ไหนวะหนีไหนวะ มันให้หนีตรงไหนวะมันขึ้นขึ้นว่ายังไงอะ
ขึ้นไปมันขึ้นไปข้างบนเปล่า
ไม่ทางหนีมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ้าว ข้างบนมันก็ขึ้นได้นะเอาเกียร์สติ๊กมาแล้ว โอ้โอ้ reload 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 อีก เจ็บบาดเจ็บ
<laughs> วอนวอน
เออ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 ข้างบนข้างบนข้างบน
มาแล้ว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 ไอ้เหี้ยโดนแล้ว
ข้างบนมีอีก
บนข้างบนบนข้างบน ปาดแม่งให้หมดไอ้สัตว์
ต้องฆ่าให้หมดมั้ง เนี่ยชั้นสะพานเดินเรือ แต่มันก็ไม่มีไม่น่ามีหลักฐานอะไรแล้วหลงเหลือแล้วนี่ ใช่ไหม
ไม่รู้ฮะ เหมือนมันเฟลไปแล้วอะ
เออ
ไม่แต่มันหนีได้เดี๋ยว ไฟล์ document อ๋อยังยังหาเอกสารไม่เจอ
เอาเหรอ
ไหนบอกตรงไหนผมยังไม่เห็นเลยเว้ย
ยังหาเอกสารไม่เจอต้องชั้นสองของเรือ
ไอ้ไอ้ตรงที่เรายิงมันเปล่า
เออ ตามตามโต๊ะตามอะไรพวกนี้เดี๋ยวนะ ในห้องของมาโคเอ้ยเมื่อกี้มัน ไม่ใช่
เออ ห้องที่ผมยิงแม่งนะ
ห้องนั้นห้องนั้นมีไหม เออห้องที่ห้องที่คุณยิงมันอะ มีปะ
ไหนวะ มาแล้ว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 
มีตัว
ต้องลงไปอีก
ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่ง
โดนอีกโดนอีก
อ๋อ second deck ต้องลงไปที่ deck deck เอ second deck นี่
เอ้ยมีลงอีกเหรอ
ไม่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 ชั้นชั้นนี้แหละชั้นนี้แหละผมว่ามันต้องอยู่ที่ชั้นนี้แหละ มีอะไรไหมห้องนี้ ไม่มี
ไม่มันมีทางลงอีกนะ
เออผมเห็นทางลงอีก
คือถ้าลงตรงเนี้ยก็เป็น engine room แล้วเดี๋ยว document เรายังไม่เจอเหรอวะ เฮ้ยตัว อุ้ยกระสุนหมด ตัวหนึ่ง ห้องนั้นมีไหม
มาอีกมาอีกมาอีกมามาอีกมาอีกมาอีก ตรง engine ก็ไม่เห็นมีอะไร ให้ผมมาเล่นกันนะภารกิจ เออในห้องในห้องนั้นก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
หาอะไรวะเนี่ย
แล้วชั้นใต้ท้องเรือ
กระสุนปืนสั้นมา ใต้ท้องเรือ โอ๊ะ สองตัว
ออกออกมาออกมาออกออกมา
เปล่าเปล่าเปล่า คน มีแต่ปืนสั้น เฮ้ย มีตัว
อีกมีอีกมีอีกมี เฮ้ยมาไม่หยุดเลยว่ะ
ใช่ใช่เราต้องหา อาจจะอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออ
หรือทางลงข้างล่างเปล่าวะใช่
ใช่ไหม
โอ้คุณโอมลงข้างล่างมาแล้ว
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนกล่องหรือหรือไฟล์เอกสารนะครับ
อะ
เหมือนเป็นกระดาษอะ paper อะ มันมันถ้าเราไปใกล้ๆตัวมันจะชี้ขึ้น มีไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ มัน fail ไปแล้วหรือเปล่ามันก็เลยเจ๊งเลย
ไม่ fail ไม่ fail นะกด M อะ
ยังใช่ไหมอ่า
กด M มาไฟล์ document อะ
เอ็มเหรอ
ใช่กด M เราจะเราจะเห็นภารกิจที่เรากำลังเราต้องทำอยู่ เออ
ไฟล์ document เออใช่
ตรงนี้
current เร็วๆนี้
ต้องวางอยู่ตรงไหนสักที่นึงอะ
จะอยู่ไหนวะ
โอเคตรงไหนห้องไหนหาแล้วผมปิดไฟนะ
เออ
ห้องไหนหาไม่เจอผมปิดไฟ เราจะได้แยกได้ง่าย มีตัววิ่ง ไม่มี ไม่มี เฉยเต็มไปหมดเลย ดาดฟ้าสะพานเดินเรือก็ไม่มีเนาะ
ไม่เจอฮะ
ปลาปลาสุก
เดี๋ยวผมหาชั้นบนนี่ เฟิร์ส
<laughs> หายากจัง
ด่านนี้มันเยอะ
ขอลูกซอง
เออ
แน่
หาไม่เจอปิด ห้องไหนหาไม่เจอปิด จะหมดทุกห้องอยู่แล้วเนี่ยฮัลโหล มีไหม
อืมไม่เจอไม่เห็นอะ
Secure the evidence
นั่นแหละ เออ เฮ้ยหรือไม่ได้ตึกอยู่ตึกนี้
มันอยู่บนเรือนี่แหละครับ เออ
หรืออยู่ในศพมีปะ
ใช่เหรอ
ศพไปมาโคเราก็หาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วหรืออีก
<laughs> เนอ บักเปล่าวะ
เพราะว่าตอนเนี้ยที่เดี๋ยวนะ คือที่ผมมี document อยู่อันหนึ่ง copy this อ้าวแสดงว่าบั๊กกว่า
นี่เปล่า doc
เออหยิบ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 
อ๋อนี่ไง
นั่นแหละ
โอ
object อ๋ออ้ยู่ในนี้ document อ๋ออย่างเงี้ยไปไหนต่อ
ออกครับออกครับ
เฮ้ยเรือมาแล้วเรือมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยรอกูด้วยเออรอกูด้วยไอ้เย็นเดี๋ยวขึ้นทางไหนวะเนี่ย
นั่น ออกมาออกมา
เออเออไปทำไงอ่ะตรงไงอ่ะ
นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่
เอานั่นเหรออ๋ออีวาเคน
evacuate เนี่ย
กดอะไรอ่ะ
เอฟเลย
เอฟเลยชุด
F boat โอเค
โดดจ้า
ว่ายน้ำเร็วมาก
หมูเบลแป๊บหนึ่งฮัลโหลจ้าหมูเบลฮัลโหลจ้าหมู
เยี่ยม
ครับอ่าว่าไงหมูเบลอ๋อยังยังยังได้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 เอาร้อยเอาร้อยเดียวพอเออตัดหน่อยเดียวเฮ้ยร้อยเดียวพอไม่เป็นไรหน่อยเดียวตัดหน่อยเดียวไม่เป็นไรสองไม่ใช่สองคนเองป๋ากับป๋ากับซิมซิมไม่นับอืมเออเออเอาเอามาเหอะร้อยนึงอย่าอย่ามาเยอะปกป้องเขาไม่เอาเขาเขาเขาวัยรุ่นนะเขาจะไปตัดเยอะอะไรขนาดนั้นเออปกป้องไม่ไม่ไม่ยอมตัดใส่หัวอย่างเดียวไม่เอาไม่เอาอยากอยากเฟี้ยว
<laughs>
ก็ไม่เป็นไร
เออ
เออเอาร้อยเดียว
เออ
อย่างนี้เราจะเล่นด่านเดิมไหมหรือว่ามันจะไปด่านใหม่
พอนะอย่าอย่าไม่ต้องโอนเกินเอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ไม่ต้องเกรงใจเอาแค่นี้จ้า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 โอเคโอเคครับครับครับ
Performance score สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอาแล้วกดอะไรผมต้องกดอะไรเนี่ยอ่าผ่านไปแล้วด่านหนึ่ง
มันจะเปลี่ยนด่านให้เราปะ
กดอะไรอะกด restart เหรอเดี๋ยวไปเลยที่ล็อบบี้ก่อน
เอ้ยไม่ใช่ ต้อง disconnect ออกดิใช่ปะ
อ่าไปที่ล็อบบี้ก่อนอ่ะ
เออได้พี่
แล้วก็
Finally been able to pinpoint Marco's location.
ออกไปด่านอื่น
ใช่
ด่านนี้อะไรวะเนี่ย
Marco plans on making a big propaganda push, and thanks to the intel your last rescue secured, we know exactly
Urgent Fury
โอ้
แตก เลย
how to stop him.
โหอัน นี้
Saber has taken control of a radio station.
อันนี้ บอกเลย
They're
ทำไมอ่ะ
ของ
going to use it to
ยัง
ของ เด็ดบูชิบหายเลย
broadcast their agenda nationwide.
เหรอเอา
มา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 
Your job is to
เอา
มา
stop that broadcast, secure the
ไงเอาไงเอาเอาอันนี้บู
งั้น
station, and clear the area of Saber forces.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาบูกันหน่อย
The station is located in hostile territory,
เออ ต้องแตก กัน
เอ
so we're going to be relying on an amphibious assault to give you the element of surprise.
อ โอเคงั้น เดี๋ยว
The insertion point is a beach
เอากลางวันเหรอ
ด่านที่แล้วผ่านไปแล้วโอเคด่านนี้
south of the target location.
เรา
The force defending the station is small, but this is Saber